จาก อี พี ที่หนึ่งนะครับ ผมได้พาไปดูรูปร่างของ Resistor หรือว่าตัวต้านทาน ตัวนั้นเป็นตัวต้านทานทางไฟฟ้านะครับ ความต้านทานทางไฟฟ้าก็จะ เกี่ยวกับเรื่องของการต้านทานแรงดัน แรงดันเข้ามาตัวต้านทานเข้ามาค่าต่ำก็ต้านทานน้อย ค่าสูงก็ต้านทานมาก นั่นก็คือต้านทานแรงดันของไฟและกระแสที่จะผ่านตัวต้านทานตัวนี้ไปได้ ท่านคงจะงงๆกันนะครับ ลองมาดูความต้านทานทางในระบบอนาล็อกครับ คือความต้านทานของน้ำนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้ท่านดูว่านี่ เป็นวาล์ว บอลวาล์วตัวนี้เป็นตัวต้านทานทางน้ำ คือ น้ำจะวิ่งผ่านน้อยผ่านมาก ขึ้นอยู่กับเราเปิดวาล์วตรงนี้ เนี่ยถ้าผม บิดวาล์วตรงนี้สุดแสดงว่าค่าความต้านทานนั้นเป็น infinity คือน้ำไม่ไหลเลยนะครับ ถ้าผมเปิดนิดนึง ก็ ตัวต้านทานก็น้ำจะผ่านนิดนึงนี่ก็คือความต้านทานสูงเป็นเมกนะครับ นะถ้าถ้าเทียบกับทางไฟฟ้าความต้านทานจะเป็นเมกะโอห์มนะแต่ถ้าผมเปิดหมดนะครับ ความต้านทานตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์โอห์มนะ นี่ก็ถ้าบิดครึ่งนึงก็ความต้านทานก็ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ นะฮะนี่อุปมาอุปไมยให้ท่านดูนะครับว่านี่ความต้านทานทางอนาล็อก นะแต่ในความต้านทานทางไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นการต้านทานของกระแส ของแรงดัน ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับนี่ก็คือสัญลักษณ์ของ R หรือว่า resistor หรือตัวต้านทานนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นร้านค้าเนาะ ผมทำคลิปก็มีลูกค้ามาซื้อของก็ขอบคุณนะครับ อ่าตัวนี้ เป็น ตัวต้านทาน เปลี่ยนค่าตามแสง ส่วนตัวตัวนี้เป็นตัวสัญลักษณ์ของ วอลลุ่มนะครับ เป็นตัวต้านทานเปลี่ยน ปรับค่าได้นะฮะ นะทีนี้รูปร่างหน้าตาของมันนะครับ ก็ดูกันแล้วดูอีกทีนึงก็ได้นะครับ นี่ เป็นตัวต้านทาน ตัวสีขาวๆตัวต้านทานชนิดหนึ่ง อ่า ส่วนตัวต้านทานเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าเป็นแบบเขาเรียกว่า เนี่ยตัวเหลืองๆนี่ครับ เป็น พี ที ซี Positive Temp Control เปลี่ยนค่าตามความร้อนนะฮะพอความร้อนสูงความต้านทานมันจะ เพิ่มขึ้นสูงขึ้นทำให้ กระแสไฟฟ้าผ่านไม่ได้ ในตัวมันผ่านไม่ได้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับเป็น เอ็น ที ซี เป็น Negative Temp Control ซึ่งทำงานตรงกันข้ามกับตัวนี้นะครับ คือถ้าอุณหภูมิ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอุณหภูมิสูงค่าค่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งอุณหสูงอุณหภูมิสูงค่าลดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับนี่จะเป็น เขาเรียกว่า ตัวเปลี่ยนค่าตามแสงนี่ครับ แอล ดี อาร์ นะ เป็น แอล ดี อาร์ นะ นะตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับเนี่ย เป็นเกือกม้านะ เป็นเกือกม้าตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ เรามาดูกันครับว่าลักษณะ การไหลของ กระแสนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่ V เนี่ยเป็นแรงดันไฟฟ้า ส่วนตัว I นี่เป็นกระแส เป็นกระแสที่วิ่งผ่าน ส่วนตัว R นี่ครับมันจะทำหน้าที่ดึงรัดเหมือนกับที่ผมพูด ให้ฟังว่า เปรียบเหมือนกับวาล์วน้ำนะครับที่บิดวาล์วถ้า ตัวนี้ปล่อยสายรัดมากๆก็โวลต์ก็จะวิ่งผ่านมากแล้วก็กระแสก็จะวิ่งผ่านมากเช่นเดียวกัน นี่คือคุณสมบัติของ R หรือว่า Resistor นะครับ หรือว่าตัวต้านทานนั่นเองนะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับ คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็ท่านท่านที่สนใจ ผมสอนแบบง่ายๆแบบไม่ต้องมีวิชาการอะไรมากนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับกว่าที่จะไม่เข้าใจว่าค่าความต้านทานนี่มีหน่วยเป็นโอห์มนะ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์ม เรื่อยไปแล้วครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มเป็น หลักศูนย์จุดนะครับหลักทศนิยม ศูนย์ จุดหนึ่ง ไปถึง ศูนย์จุดเก้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งโอห์มแล้วก็ สิบโอห์ม หนึ่งร้อยโอห์ม ถ้าพันโอห์มมันจะเปลี่ยน ค่าใหม่เป็น หนึ่ง เค เขาจะเรียก หนึ่ง เค นะครับหนึ่งกิโลโอห์ม หนึ่งพันสองร้อย โอห์มก็ หนึ่งจุดสอง กิโลโอห์มนะครับหรือว่า หนึ่งจุดสอง เค นั่นเองนะส่วนเป็นร้อยโอห์มก็ ก็ ร้อยโอห์มนะหนึ่งเมกโอห์มนะ ค่าสูงสุดก็คือค่าที่เป็นเมกโอห์ม ก็ อยู่ประมาณ สูงสุดก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยเมกนะครับก็ถือว่าวัดไม่ขึ้นแล้ว คือใช้มิเตอร์วัดไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถือว่าหนึ่งร้อยเมตรก็เปรียบเสมือนกับว่าเราปิดวาล์วสนิทอย่างนี้นะ กระแสไฟผ่านไปไม่ได้ ครับ